นายพราน ชุดโลกาวินาศตอนที่ 6 เมื่อถึงกำหนดวาระการประชุม มีผู้นำทั้ง 20 ประเทศรวมไปถึงผู้ติดตาม มาพบปะเจอกัน ยังฐานที่มั่น โดยมีประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ผู้นำการประชุมในครั้งนี้ก็คือพลเอกพราน โดยมีพลเอกวิชัยพลเอกชัยสิทธิ์พลเอกสมภพและปลัดสมบัติ เป็นตัวแทนของประเทศไทย พรานได้เปิดประชุม โดยเรื่องที่สำคัญก็คือ เรื่องของอาวุธที่ทุกประเทศ ต้องการอยากจะรู้ข้อมูล พรานได้แสดงอาวุธทั้งหมดที่มี เริ่มตั้งแต่ปืนพกสั้น.22 ที่ตอนนี้เป็น generation ที่ 3 มันสามารถจัดการกับสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับชั้นนภาได้ ต่อมาก็คือปืนไรเฟิล.458 generation ที่ 3 มันสามารถจัดการกับสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับชั้นเซียนได้ ส่วนสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับชั้นราชันจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธติดหัวรบ โดยเริ่มต้นจากหน้าไม้ยิงธนูติดหัวรบ ซึ่งมันจัดการได้เฉพาะชั้นราชันขั้นกลางลงมาเท่านั้น ส่วนในขั้นสูงหรือขั้นสูงสุดจำเป็นที่จะต้องใช้ปืนไรเฟิล.458 ยิงด้วยกระสุนทำลายล้างสำหรับสัตว์อสูรในชั้นจักรพรรดิขึ้นไปนั้น มันจะต้องใช้ปืนไรเฟิล.459 ยิงด้วยกระสุนทำลายล้าง หรือใช้เครื่องยิงจรวด โดยพรานได้ยื่นข้อเสนอ เป็นผลึกสัตว์อสูรในการแลกเปลี่ยนตามระดับของชั้นพลัง เช่น 100 ผลึกนภา เท่ากับ 1 ผลึกเซียน 100 ผลึกเซียน เท่ากับ 1 ผลึกราชัน 100 ผลึกราชัน เท่ากับ 1 ผลึกจักรพรรดิ มันจะใช้เป็นเงินตรา ในยุคโลกาวินาศในประตูมิติสีขาวนั้น สัตว์อสูรส่วนใหญ่จะมีพลัง ที่อยู่ในระดับชั้นเซียนลงมา ส่วนประตูมิติสีเหลือง ที่มันเกิดขึ้นมามากที่สุด จะมีสัตว์อสูรระดับชั้นราชันลงมา ส่วนประตูมิติสีแดงนั้น เท่าที่พรานรู้มันจะมีสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับชั้นจักรพรรดิ พรานประกาศราคาของอาวุธทั้งหมด และ1คะแนนในระบบ มันจะเท่ากันกับ1ผลึกนภา ทุกคนทั่วโลกสามารถนำมาแลกเปลี่ยนได้ โดยฐานที่มั่นจะเป็นศูนย์กลาง ส่วนราคานั้นก็ได้แจกแจงรายละเอียดให้ทุกคนได้รับรู้ พรานได้ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยมีฐานที่มั่น เป็นจุดศูนย์กลาง พรานกล่าวทิ้งท้าย ก่อนจบการประชุมว่า ปัญหาที่ทุกคนได้เจอ ในตอนนี้ก็คือ เมื่อไปเจอกันกับสัตว์อสูร ส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่า สัตว์อสูรนั้นมันมีระดับพลังอยู่ในชั้นไหนขั้นอะไร ทุกคนก็พยักหน้าใช่แล้วทหารแทบจะทุกคนก็เจอกับปัญหานี้พรานหยิบเอาแว่นตาออกมาจากแหวนมิติโชว์ให้ทุกคนได้ดูสิ่งนี้คือแว่นตาสแกนพลังครับมันสามารถตรวจสอบระดับพลังของสัตว์อสูรได้ตั้งแต่ชั้นจักรพรรดิลงมาและยังตรวจสอบระดับพลังของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้อีกด้วยมีเสียงฮือฮาดังระงมทั่วห้องประชุมทุกคนต่างก็อยากจะรู้ราคาพรานกล่าวต่ออีกว่าก่อนที่จะรู้ราคามาดูคุณสมบัติของมันก่อนครับอันดับแรกมันมีระบบโฟกัสอัตโนมัติทุกคนสามารถใช้งานมันได้ไม่ว่าจะมีสายตาสั้นหรือยาวส่วนที่สองนั้นมันมีความยืดหยุ่นสูงมันจะปรับให้เข้ากันกับผู้ที่สวมใส่ทำให้ใส่แล้วรู้สึกสบายต่อมามันมีคุณสมบัติพิเศษสามารถดึงเอาพลังของผู้ที่สวมใส่ยิงออกมาเป็นลำแสงได้ขึ้นอยู่กับพลังของคนนั้นเช่นคนที่มีพลังธาตุไฟลำแสงก็จะเป็นสีแดงสามารถใช้เป็นอาวุธได้และสุดท้ายนั้นมันมีคุณสมบัติที่ทนทานมากแม้จะทำร่วงหรือถูกเหยียบมันก็จะคืนสภาพเดิมไม่บุบสลายด้วยต้นทุนการผลิตที่สูงราคาของมันจึงอยู่ที่1ผลึกเซียนหรือ100ผลึกนภาครับส่วนเรื่องแหวนมิตินั้นปัจจุบันมีการพัฒนาขึ้นจนมีขนาดความจุสูงสุดอยู่ที่200ลูกบาศก์เมตรแล้วครับราคานั้นก็จะปรับใหม่ดังนี้จากนั้นพรานก็อธิบายราคาของแหวนมิติเก็บของในขนาดความจุต่างๆทุกคนก็พยักหน้าเข้าใจสิ่งของจำเป็นที่ทุกคนจะต้องมีนั่นก็คือแว่นตาสแกนพลังกับแหวนมิติเก็บของเมื่อจบการประชุมพรานที่เป็นดังผู้นำของประเทศไทยตอนนี้จึงกลายมาเป็นผู้นำของคนทั่วทั้งโลกไปแล้วเขาเป็นยิ่งกว่าฮีโร่การสร้างระบบขึ้นมาใหม่มันมีเหตุผลหลักเพียงข้อเดียวนั่นก็คือการอยู่รอดของมนุษยชาติหากทุกคนเดินตามระบบที่พรานได้สร้างขึ้นการปกป้องอันตรายจากสัตว์อสูรทุกคนก็สามารถทำได้เมื่อมนุษย์เจอกับหายนะการปรับตัวให้อยู่รอดจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการแลกเปลี่ยนซื้อขาย ตั้งแต่จบการประชุมพลเอกวิชัยกับปลัดสมบัติยังคงทำหน้าที่ดูแลระบบ ส่วนพลเอกชัยสิทธิ์กับพลเอกสมภพนั้นทำหน้าที่คอยดูแลปกป้องเขตชายแดนและประตูมิติ ส่วนพรานนั้นมีหน้าที่สำรวจภายในประตูมิติ ทางด้านพิมพ์กับอลิสนั้น ในตอนนี้ทั้งสองมีหน้าที่ในการกลั่นสมุนไพรมาเป็นเม็ดยา โดยพรานได้ให้สูตรและเทคนิคการกลั่นแบบใหม่ ทำให้ทั้งสองคนนั้นไม่ยอมออกมาจากห้องกลั่นยาเลย ต่างก็พยายามทำการกลั่นสมุนไพรออกมาให้ได้มากที่สุด อีกอย่างนั้น พรานก็ยังได้ให้สูตรการกลั่นสมุนไพรสำหรับบำรุงร่างกายอลิสและเด็กในท้องอีกด้วย ส่วนต้นนั้นก็อยู่กับดำที่ยังคอยติดตามเป็นพี่เลี้ยง ส่วนใหญ่แล้วจะออกเดินทางติดตามพราน เข้าไปสำรวจในประตูมิติ พรานนั้นได้ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการเดินป่าให้กับลูกชาย ต้นนั้นเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่เด็ก แต่ด้วยการมีระดับพลังที่อยู่ในชั้นนภาขั้นสูง ซึ่งต้นได้เลื่อนขั้นขึ้นมาเมื่อเร็วๆนี้เอง ต้นมีร่างกายเทียบเท่ากันกับเด็กอายุ6 ขวบ ด้วยวัยเพียงแค่ขวบกว่าๆ เนื่องจากทั้งพ่อและแม่ ดูแลบำรุงด้วยสมุนไพรอย่างดี ตั้งแต่ที่อยู่ในท้อง และได้สัมผัสกับบรรยากาศที่อยู่ภายในประตูมิติ มันจึงทำให้ต้นเติบโตเร็วมาก เมื่อถึงตอนค่ำก็มีการนั่งรอบกองไฟ พรานได้เล่าเรื่องราวในป่าต่างๆให้ลูกชายกับดำได้ฟัง บางครั้งดำก็เป็นคนเล่าสลับกัน ต้นนั้นเป็นเด็กที่สามารถจดจำทุกอย่างได้หมด แม้จะฟังเพียงแค่ครั้งเดียวก็ตาม พรานพาต้นเข้าไปสำรวจในประตูมิติ โดยเริ่มต้นจากประตูมิติสีขาว ที่มีสัตว์อสูรในระดับชั้นเซียนลงมา แต่ส่วนใหญ่แล้วที่พบเจอ ก็จะมีพลังอยู่ในระดับชั้นปฐพี มันเหมาะกับการเรียนรู้ของต้นเป็นอย่างมาก ลุงอนนบได้สร้างชุดเกราะใหม่ให้กับต้น และทำขนาดเผื่อไปจนถึงตอนที่ต้นโตเป็นหนุ่ม คราวนี้ปัญหาเรื่องขนาดชุดเกราะก็ได้ทำการแก้ไขแล้ว พรานสอนลูกชายให้สังเกตพฤติกรรมของสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าธรรมดา หรือว่าเป็นสัตว์อสูร รอยเท้าของมันมีลักษณะเป็นอย่างไร การติดตามรอยและคำนวณระยะห่าง รวมไปจนถึงทิศทางลม ที่มันสำคัญมาก สัญชาตญาณของสัตว์ป่า มันมีลักษณะเป็นอย่างไร ไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ป่าหรือสัตว์อสูรเท่านั้น พรานยังสอนต้น ให้รู้จักกับสิ่งอาถรรพ์สิ่งลี้ลับที่อยู่ในป่าอีกด้วย เมื่อมาอยู่ในป่า มันต่างจากการอยู่ในเมือง มีการนอนกลางดินกินบนต้นไม้ ไม่มีตึกรามบ้านช่อง ไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก จะต้องคอยระวังตัว อยู่ทุกฝีก้าว ต้นบอกกับลุงดำและผู้เป็นพ่อว่า ตนนั้นชอบอยู่ในป่ามากกว่าอยู่ในเมือง มันดูเป็นธรรมชาติดี ในขณะที่ชาวมนุษย์โลกกำลังปรับตัวและต่อสู้กับสัตว์อสูรอยู่นั้น บนดาวแห่งหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ห่างจากโลก 1,200 ปีแสง ชายวัยกลางคนได้เดินออกมาจากถ้ำ เขาพูดพึมพำออกมาว่า เห็นทีจะต้องไปยังดาวโลกสักหน่อย จากนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จุดมุ่งหมายของเขานั้น ก็คือดาวโลกที่มีพรานเพียงคนเดียว ที่มีพลังอยู่ในชั้นเทพ เขาทดลองและเฝ้าดู สิ่งมีชีวิตต่างๆ ในรัศมี 1,500 ปีแสง ตลอดเวลานับเป็นหมื่นๆปี จนจดจำมันไม่ได้เสียแล้ว เขาไม่เคยประสบความสำเร็จเลย ในการสร้างสิ่งมีชีวิต ให้มีพลังอยู่ในระดับชั้นเทพ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต ลักษณะไหนรูปแบบใด เป็นชาวเผ่าไหนก็ตาม มันจะติดอยู่คอขวดในชั้นจักรพรรดิขั้นสูงสุด แม้แต่ชาวดาวลูก้า ที่มีพรสวรรค์สูงสุด ตั้งแต่ที่ได้พบเจอมา ก็ยังไม่สามารถผ่านคอขวดขึ้นไปเป็นเทพได้ แต่เมื่อเร็วๆนี้ เขาเกิดความคิดแปลกๆขึ้นมา จึงทดลองใช้วิธีเปิดประตูมิติ ให้เผ่าสัตว์อสูรเชื่อมต่อกันกับโลก มันอาจจะมีเทพเกิดขึ้นมาก็เป็นได้ ดวงดาวที่มีสัตว์อสูรชั้นเซียน เขาก็สร้างประตูมิติขนาดเล็กสีขาว ดวงดาวที่มีสัตว์อสูรชั้นราชันเขาก็สร้างประตูมิติขนาดกลางสีเหลือง ส่วนดวงดาวที่มีสัตว์อสูรในชั้นจักรพรรดิเขาได้สร้างประตูมิติขนาดใหญ่สีแดง เมื่อโลกเจอกับวิกฤตหายนะ มันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่จะผ่านคอขวดขึ้นไปเป็นเทพได้ และมันก็ได้เกิดขึ้นมาจริงๆ มีเทพที่ชื่อพรานเกิดขึ้นมาบนดาวโลก ดังนั้นเขาจึงต้องออกเดินทาง เพื่อที่จะไปดูให้เห็นกับตา 5 เดือนผ่านไป ไวเสียยิ่งกว่านิยายจีนกำลังภายใน พรานนั้นกำลังอยู่ในห้อง กุมมืออลิสเอาไว้แน่น หลังจากที่อลิสบอกว่าเจ็บท้อง อาการมันหนักกว่าตอนที่พิมพ์คลอดเสียอีก พรานทำอะไรไม่ได้ นอกจากคอยให้กำลังใจนาง พยาบาลสาวทั้งสองคน ก็เป็นชุดเดียวกันกับที่ทำคลอดต้น พรานนั้นคุ้นเคยกับทั้งสองคนเป็นอย่างดี อลิสเจ็บท้องนานเป็นชั่วโมง กว่าจะคลอดลูกชายตัวน้อย คราวนี้มีเสียงร้องโอแวโอแวดังมาก มันดังลั่นห้องและเป็นเสียงที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก ทำเอาพยาบาลที่ทำคลอด ตกอกตกใจเป็นอย่างมาก รู้สึกถึงแรงกดดันที่มันตามมากับเสียงร้อง โชคดีที่ทั้งสองมีพลังอยู่ในชั้นปฐพี ไม่อย่างนั้นก็คงจะอุ้มทารกแรกเกิดไม่ได้ พรานดูแลลูกชายคนเล็กกับอลิสเป็นอย่างดี เมื่อใช้จิตวิญญาณตรวจสอบดู ทำเอาพรานถึงกับสตันไป5 วิ ระดับพลังของลูกชายนั้น มันอยู่ในชั้นปฐพี อลิสก็ดีใจมาก ที่ตนได้มีทายาทให้กับพราน แถมยังเป็นลูกชายอีกด้วย หน้าตาของเด็กทารกนั้น มันผสมผสานกันระหว่าง มนุษย์กับเอลฟ์ มีสีผมเป็นสีฟ้าอ่อน ส่วนใบหูนั้นมันผสมกันอย่างลงตัว ไม่กลมมนและไม่เรียวแหลม เป็นโครงหน้าที่สมบูรณ์แบบ ทางด้านร่างกายนั้นไม่ต้องพูดถึง พรานดูแลตั้งแต่อยู่ในท้องจนสุดท้ายเมื่อคลอดออกมา ก็มีพลังอยู่ในชั้นปฐพี ชายปริศนาที่คอยเฝ้าติดตาม ดูความเคลื่อนไหวของพราน เขาใจเย็นมาก ไม่เข้าไปแทรกแซง การใช้ชีวิตของพรานเลย แถมยังรู้สึกถูกชะตา กับเด็กชายตัวน้อย ที่เกิดมาก็มีระดับพลัง อยู่ในชั้นปฐพีแล้ว มันอาจจะเป็นไปได้ ที่พรานและลูกชายทั้งสองคน จะมีระดับพลังที่อยู่ในชั้นสวรรค์ หรือแม้แต่ในชั้นตำนาน ที่ตัวเขาเองนั้นก็มีระดับพลัง อยู่ในชั้นนี้ ติดคอขวดอยู่ในขั้นสูงสุด การกระทำของเขานั้น มันอาจจะมองดู เป็นการเห็นแก่ตัวอยู่บ้าง แต่เขาจะไปสนใจอะไร กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ที่อยู่ในรัศมีของการควบคุมดูแลของเขา เปรียบเหมือนกันกับเขาได้สร้างบ่อปลาขึ้นมา และได้เลี้ยงปลาเอาไว้ เขาจะทำอะไรกับปลา ที่อยู่ในบ่อก็ย่อมได้ ไม่มีใครคนไหนมาคิดหรอกว่า หากเขาฆ่าปลาที่อยู่ในบ่อทั้งหมด เขาจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนายพราน ชุดโลกาวินาศเรื่องราวในตอนต่อไป มันจะเป็นชุดดินแดนแห่งเทพครับ ขอได้รับความขอบคุณจาก พัฒน์ ป่าม่วง สวัสดี